น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาล และน้ำพริกเผาไทยไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
มาถึงช่วงนี้ซึ่งรับรองถึงความสนุกสนานกับช่วงจริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริง
พี่อยู่กับอาหมู
หนูอยู่กับคนสวยคนนี้
นี่
มีธงจริงกับไม่จริงให้ด้วย
ไม่จริงเจอจริง
เห็นธงขาวไหมคะ ถ้าหากว่าอยากยอมแพ้
อ่า อ่า
ยกธงขาวไปเลยนี่
เลอะนี้อ่าทำพี่ทำเพื่อ
ใช่ค่ะ
อาหมูเมาส์บอกว่าหกสิบยังแจ๋วเด้งดีลีลาไม่ตกต้องยกให้จิ๊กนวรัตน์คนเดียวจริงหรือไม่จริง
ตอบเขาให้ตอบเขาไม่ใช่ให้กรี๊ดค่ะ
จะได้มีลมหน่อยเช้าๆเจ๋งค่ะเพราะพี่เนี่ยเป็นคนบ้าๆบอๆเป็นเพื่อน
ให้ตอบ
love ไม่ได้เรื่องเรื่องอื่นไม่มีหรอกนะพี่หมูเนาะเออแต่อย่าก็เผลอกันแล้วกัน
และเล่นฮูลาฮูปด้วยเหรอ
เต้นฮูลาฮูป
ทุกวัน
ทุกแทบจะทุก
สมมุติว่าใส่ฮูลาฮูปอยู่
อ๋อถ้าใส่ของจริง
อืม
เอวจะไม่ดิ้นเลยนะคะมันจะไปเองโอ้โห
จะเป็นยังไง
นี่พลิ้วมากเลย
โอ้โหจะไปเองค่ะ
แล้วมันได้อะไรทำแค่นั้น
อ้าวมันก็จะได้ไปหมดทั้งเส้นเลยหมดเลยเนี่ยเอวตะโพก
อ๋อแอน
เกิด
ก็ได้ด้วย
โอ
ไปหมด
อ้าว
้
นี่แสดงว่าถ้าหากว่า
<laughs>
ถ้าหากว่าเราไม่ต้องใส่ฮูลาฮูปเราก็เต้นได้สิ
มันเกี่ยวอะไรกับตรงนั้นน่ะ
อ่ะมันบำรุง
<laughs>
ไปข้อต่อไป
เอ็กซ์ไซส์เอ็กซ์ไซส์
ข้อต่อไปค่ะ ถามอาหมูนะคะ พี่จิ๊กเมามาว่า
โอ้พ่อเจ็บปากเลย
อาหมูวัยหกสิบบวก ฮอร์โมนว้าวุ่น ขึ้นแต่ละทีลงยากมาก จริงหรือไม่จริง
เออ
ไม่จริง
ไม่จริง
ยังไม่ว้าวุ่นนะฮอร์โมนนะ
ไม่ค่อยว้าวุ่น เคย
อ่า
เคยว้าวุ่นอยู่ช่วงหนึ่งห้าสิบกว่าๆนะครับ
อ่าอ่า
แต่ว่าพอตอนหลังก็ปรับตัวเองได้ด้วยการออกกำลังกาย
นี
อ๋อคือเหมือนกับว่าช่วงนั้นเราก็อาจจะเริ่มไวทองแหละ
่
เออห้าสิบต้นๆพอรู้ตัวว่าเอ๊ะ
ใช่
อ่า
ชักเหวี่ยงชักอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
โมโหง่าย
โมโหง่ายขึ้นลงง่าย
เราก็เลย
อารมณ์ทางเพศสูงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้
อะไรเงี้ยเออ
ย
เราก็จัดการตัวเองสมัยออกกำลังกายนะจากออกกำลังกาย
นี่ เอ อ
แล้วอารมณ์ทางเพศดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นเออพี่จิ๊กเขารู้ดี
เออ อันนี้เพื่อนหนิดเพื่อนหนิดไม่ใช่เมีย โอ้ย
ชอบ
<laughs>
อันเนี้ย
ตรงนี้ชอบอารมณ์เคิร์ฟ
อันเนี้ยรักกัน
ข้อต่อไป อาหมูนะครับเมาส์มาว่าตัวแม่อย่างพี่จิ๊กต้องกินหรูอยู่สบายถึงจะสมฐานะนางเอกตลอดกาลจริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรกัดมากหรือเปล่าคะ ไม่ได้กัดใช่ไหมคะ
น้องเวลาคำถามมาจริงไม่จริงเราต้องใส่อารมณ์หน่อยนี่มาจริงค่ะไม่จริงค่ะ
อ๋อ อ่ะ
ไม่ต้องไม่ใช่พี่
อ่ะ
เอาพี่
คนอย่างพี่มันรุนแรง
ค่ะ
ก็คือไม่จริง
ไม่จริงพี่ไม่ใช่เป็นคนไฮโซพี่หมูรู้ดี
อืม อืม เขาเป็นคนแบบว่าใช้ชีวิตสมถะมากนะคะ
อ่า
แม่บ้านครับ เก็บอาหารกองถ่ายเราไปให้หมดไม่งั้นจะโดนพี่จิ๊กขโมยกลับบ้านหมดนะเก็บไปก่อน
พี่จิ๊กก็ใจบุญชอบเอาไปฝากคนอื่น ว้าวเขาบอกแล้วเขาเป็นคนรุนแรงค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยดูสิตายแล้ว แล้วไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าถ้าใครทำธงหักไม่ได้ค่าตัว
อ่าผมมีสแปร์
เอ้
แต่ไม่ให้ใช้เดี๋ยวหักอีกใช้อันเดิมไปเลย
ย พี่จิ๊กมองมาว่าอาหมูอยากสบายหลังเกษียณเลยตั้งตัวเป็นเจ้าพ่ออสังหาจริงหรือไม่จริง
ก็ จริง มีส่วนจริงฮะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งพาลูกพาครอบครัวเที่ยวต่างประเทศบ่อยมากเลย
อืม
เห็นไหม
นะครับสามปีสี่ปีผ่านไปเงินหายไปไหนเยอะวะแล้วเนี่ย
เออ
อืม
เฮ้ยเงินหายเยอะว่ะมิก
เรื่องจริงเห็นไหม อืม
ครับ
ก็เลยคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยสร้างภาระให้ตัวเองใหม่
ใช่
อ่าเพิ่มความ
เออ
เออ
ขยัน
เพิ่มความขยันนะฮะมีเป้าหมายซื้อบ้านซื้อที่ซื้ออะไรไว้แบบนั้นประมาณนั้น
ครับ อาหมูเมาส์บอกว่าพี่จิ๊กนะขยันแจกความสดใสใครอยู่ใกล้ต้องตกหลุมรักจริงหรือไม่จริง
จริงค่ะเพราะพี่เพราะพี่เป็นคนบ้าๆบอๆพี่เป็นคน
จริงหนูขอยืนยันเลยว่าจริงด้วย เป็นคนน่ารักพี่
abnormal
ดูนะตั้งแต่
อะไรนะ
อะ
Abnormal
abnormal
แอปสโนโม
abnormal
เนี่ยตั้งแต่พี่มานะจะบอกให้นะน้องๆทุกคนทีมงานเนี่ยขำแล้วก็แบบมีความสุขอ่ะ
อย่าเรียกว่าแค่ขำดูเป้าเยี่ยวเล็ดทุกคนแล้วครับ
พูดถึงฉี่หรือเยี่ยวนะ
<laughs>
เป็นพิธีกร คนดูเป็นหมื่น
ครับ
มีโพเดียมแบบนี้
อ่า
พี่หมูหนูปวดฉี่อ๋ออ๋อได้ได้จิ๊กลงไปเลยลงไปเลยอ๋อหนูไม่ลงอะ ลงไปเลยในโพเดียม
โอ้
แล้วก็นี่แก้ว
ทำยังไงคะ
แก้ววางอยู่คนดูเป็นหมื่นครับพี่หมูก็คุยสวัสดีครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็ว่าไป
แล้วข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาปุ๊บแก้วขึ้นมาวางแป๊บ ดูหน้าพี่หมูนี่แหละกูต้องเล็งให้แม่นเลยว่าระหว่างแก้วฉี่กับแก้ว โอ้นี่เขาละ
เดินไกล
ไม่อยากเดิน <laughs> มา
ไกล
ข้อต่อไปค่ะ
ผ่านคนเยอะ
พี่จิ๊กมาว่าระดับพ่อทุกสถาบันต้องเลือกงานถ้าเงินไม่มากพออาหมูขอเซโนจริงหรือไม่จริง
อื
อืม
มไม่จริง
ไม่จริง
แน่ก็บอกแล้วว่าไม่จริง
นะครับ
อืม
เอาเป็นชั่วโมงการทำงานแล้วกันขอขอนอน
ไม่จริง เออ เออ
นะฮะขอให้มีเวลานอนนะครับ
เออเขาต้องนอน
นะ
อืม
มารู้อะไรกับผมหรอก <laughs> ผมจะตอบอะ
เดี๋ยวไม่มีส่วนไม่มีส่วน
คือถ้าปริมาณงานมันล้นช่วงนั้นก็จะไม่รับ
ค่ะ
ใช่เขารักสุขภาพมาก
นะครับ
อ่า
อ้าวรู้อีกอ่า
เออโกไม่ได้อยู่กับเมียนานเมียก็เชื่อการ์ตูน
อ่า ข้อต่อไปถามพี่จิ๊กนะครับอาหมูมาบอกว่าพี่
ข้อต่อไป
อ่ะ
จิ๊กไม่ขอเสียเวลากับผู้ชายไม่รักดีอยู่คนเดียวแบบนี้สบายใจกว่าจริงหรือไม่จริง
จริง
จริง
เพราะพี่ไม่มานั่งเสียเวลากับผู้ชายหรอก
พี่ไม่เสียเวลากับผู้ชาย
แล้วไปเถอะจะต้องตายเสียที
ค่าลิขสิทธิ์เก็บกับใครคะ
<laughs>
มันต้องอินด้วยนะน้องมันถึงจะได้อารมณ์ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
อ่า
แต่เขาเป็นคนเซนซิทีฟนะใครเข้าใกล้เขาเนี่ย
ใช่
บางทีเขาหลงรักง่ายๆนะเออ
อ่าใช่
ไม่ใช่เขาหลงรักนะ
อ่าอ่า
คุณจิ๊กนวรัตน์เนี่ยหลงรักเขาเลย
อ๋อเหรอ
ใช
เอ่อ
เคยหลงรักใครบ้างคะตอนเนี้ย
บอกคำเดียวเลยนะ
อืม
อ่า
หลงรักผู้ชายอยู่สองคนแต่ไม่ได้เสียใจมากเลยในชีวิตทีเจกับเจเจ
ลูกชาย ถามอาหมูนะคะพี่จิ๊กเมาส์มาว่ารุ่นใหญ่อย่างอาหมู control ลูกเมียอยู่เพราะเป็นสายดุดันพร้อมปะทะจริงหรือไม่จริง ไม่จริง
แน่
เขาไม่ดุหรอคะ
ไม่จริงเลยเพราะว่าเป็นคนตามใจ
ตามใจลูกตามใจ
เป็นคน
แล้วใครดุสุดในบ้าน
เมีย
โอ
น่าจะเป็นเมียเนาะ
้ เมียนะ
เออนี่แน่
อืม
เมีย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 
น่าจะเป็นการ์ตูนเนี่ย
เมียดุ
อาหมูมาว่าพี่จิ๊กใช้ธรรมะบำบัดจิตใจถึงได้สวยจากภายในสู่ภายนอกจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงเอ้ย จริง ใช้ใช้ธรรมะบำบัดเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่จะเป็นคนเห็นเห็นพี่อย่างนี้นะพี่ก็จะเป็นคนมีจิตข้างในลึกๆบางทีพี่สวดมนต์ลึกๆอืม
ทำยังไงบ้าง แล้วเวลาเราไปเวลาเราเข้าวัดอะไรเงี้ยเราแบบอ้ายอย่างนี้ไหมคะ
พี่เข้าวัดพี่ก็ไปใส่บาตรสิ อ่าพี่ไปใส่บาตร
อ้าว ก็ใส่ก็
อืม
เข้ามาก็ต้องใส่บาตรสิ
ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรแล้วก็พี่ก็กลับ
คือสงบนิ่งเลยพอเข้าวัดคนละเรื่องกับเวลาทำงาน
ใช่ค่ะค่ะพี่ก็จะเอาอาหารไปถวายพระ
อืม
แต่พี่ก็ต้องบังคับให้พระทานอาหารของพี่
ต้องบังคับพระ
บังคับพระด้วย
บังคับพระพี่ก็พี่ก็จะบอกเลยบอกว่าพระคะตักเลยค่ะอันนี้ของหนูตักเลยค่ะเพราะพี่ตั้งใจให้พระทาน
อ่า
อืม
พี่กลัวพระจะผ่านของของพี่ไป
อ๋อ แล้วถ้าหลวงพ่อบอกเออไม่ไม่ทานอันนี้
ต้องทานทุกองค์ องค์ไหนไม่ตักก็บอกทำไมองค์นี้ไม่เอาย้อนมาค่ะตักค่ะ
โอ้โห
ศาลพระภูมิที่บ้านเขาอะศาลเจ้าที่ที่บ้านเขาอะนะเขาก็จัดแบบเรียบง่ายมากเออขนมหวานคืออะไร
อืม
ค่ะ
ขนมหวานอ๋อก็ทอฟฟี่เม็ดหนึ่งหยอด
ดีนะของข่าวไม่เอาเกลือไปวาง
เล่าให้ฟังอะผมตกใจ
อ่ะข้อสุดท้ายมา
อ่ะข้อสุดท้ายมา
พี่จิ๊กมองมาว่าอาหมูมีไม้เด็ดสร้างสมดุลชีวิตให้ชีวิตวัยหกสิบมีความสู้ซ่าจริงหรือไม่จริงจริง
อ่า
มีอะไรบ้างคะ
อ่า
อย่างเช่นมองโลกในแง่ดี
แน่นอน
ก็ก็ไม่เคยคิดอะไรที่มันไม่ดี
ดี
มองโลกในแง่ดี
อะไรที่มันทำให้เราจะต้องเครียดก็ปล่อยมันไป
ครับปล่อยวางไม่เอาชนะใคร
ไม่ต้องไปคิดดีกว่า เออ
ไม่คิดเอาชนะใครนะครับเอาชนะตัวเองพอ
ครับ
เอ
นี่
จริง
อตัวเองต้องสู้กับตัวเอง
โทษนะคะทำอะไรคะทำอะไร
แกอีกแล้วแกอีกแล้ว เอางี้หิวแล้วไปหาอะไรกินกับช่วงต่อไปเลยดี
หิวแล้ว
อ่าไปเลย
กว่าเนาะ
ไปเลยดีกว่าค่ะหิวไหมคะ
ไปเลย ร้านอะไรร้านอะไรคะ
หิวไหมมันมีเยอะแยะที่นี่
นึกจะไปก็ไปงง
มีลามปามนี่กับเมียอีกเนี่ย
ตอนนี้ครับเราอยู่ในโซนคาเฟ่ของร้าน I am Cafe นั่นเองคือจริงๆแล้วในนี้มีทั้งกาแฟมีทั้งอาหารเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขนมด้วย
เออกินเลยเหรอครับ
หิวเหรอฮะ อ่ะระหว่างนี้ให้พี่เอ็ดดี้แนะนำเลยครับเมนูมีอะไรบ้างครับที่มาตั้งอยู่ข้างหน้าเรา
เนี่ย ค่ะ นี่ตัวใหญ่มากคืออะไรคะเนี่ย
ปลากระพงสมุนไพรฮะ
อ่ะ
เป็นแกงส้มปลาช่อน เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงฮะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
บอกเลยว่ามันมีสูตรเด็ดอยู่
ใช่ครับ เพราะใช้วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมของน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม ทุกเมนู
อืม
อ๋อ
ฮะ
นี่ไงรสชาติความอร่อย
น้ำพริกเผาตาแม่ประนอมนั่นเอง
อ๋อนี่คือเคล็ดลับของเขา
ครับผมที่นี่ใช้สูตร original หรือสูตรไม่มีน้ำตาล
สูตร original ครับ
ถ้าร้าน I am Cafe น่ารักอย่างนี้แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมนะครับเราก็มีเป็น gift set ครับเป็นผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้กับคุณเอ็ดดี้ด้วยนี่เอาไปใช้เลยเออคุณเอ็ดดี้ครับคุณเอ็ดดี้
มอบให้เลย ค่ะ เขาให้คุณเอ็ดดี้
ขอบคุณเอ็ดดี้คน
ถ้าอย่างนั้นระหว่างนี้ขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ
ชิมเลยครับผม
อืมระหว่างเราชิมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาล้วงเคล็ดลับกันว่าทำไมอาหมูอ่ะอายุหกสิบกว่าแล้วทำไมหล่อขนาดนี้ผิวดีขนาดนี้ช่วงหน้านะคะ
อืมแต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงหน้า
ไปฟัง
อืม
ผิวพรรณดี
ช่วงนี้เราต้องมาชิมปลานี้ก่อน
โอ้ย พี่หมูกับเราเนี่ยรักกัน
ครับ
อืมช่วงหลังๆพี่หมูก็ไปได้ดี
แล้วเรา
เขาก็ลืมน้อง
กอดรัด Field Trip